อืมเอาไว้ใส่ไปเที่ยว
ทุกคนวันที่หนึ่งเดือนหน้าฉันจะแต่งงานแล้วนะยังไงทุกคนก็ร่วมแสดงความยินดีให้กับฉันหน่อยนะ
ยินดีด้วยนะเมย์
ยินดีด้วยนะเมย์
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณมากนะทุกคนขอบคุณมากนะพัดเออ นี่จ้ะ
งั้นเรา add ไลน์กันไว้ดีกว่าเนาะไว้ใกล้ถึงงานแต่งอ่ะเธอก็ส่ง location มานะ ยังไงฉันก็ไปแน่นอน
ได้สิ เออพัดฉันจำได้ว่าเธอเป็นคนเชียงรายไม่ใช่หรอแต่ว่าฉันจะจัดงานแต่งที่กรุงเทพนะสิเออเชียงรายกับกรุงเทพเนี่ยมันไกลเอาเรื่องอยู่นะยังไงเธอก็คงไม่สะดวกมาหรอกใช่ไหม
สะดวกสิเมย์ฉันเองก็มีญาติอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันอ่ะจะได้ถือโอกาสไปเยี่ยมพวกเขาแล้วก็ร่วมไปงานแต่งเธอเลยไง
<laughs> แต่ถ้าจะให้เธอเดินทางไกลขนาดนั้นเพื่อที่จะมาร่วมงานแต่งฉันน่ะมันจะลำบากเธอเปล่าๆนะงั้นเอางี้ไหมเธอใส่ซองให้ฉันก็พอ
ไม่เป็นไรหรอกเมย์ ยังไงฉันก็ต้องไปเยี่ยมพวกเขาอยู่ดีอ่ะฉันไปได้ไม่ลำบากเลย
แต่ว่าฉันจัดแค่ไม่กี่โต๊ะเองนะแล้วแขกที่จะมาร่วมงานอ่ะก็เป็นญาติพี่น้องเพื่อนสนิททั้งนั้นเลยอ่ะเออไว้ฉันจะเอาของชำร่วยกลับมาให้ทุกคนเนาะมันก็เหมือนกับว่าไปร่วมงานแต่งแล้วแหละ
อ๋อ แบบนี้นี่เองอ่ะ งั้นเธอคิดว่าฉันควรใส่ซองให้เธอเท่าไหร่ดีอ่ะ
อืมพวกเราเองก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันน่ะงั้นสักสองพันก็พอเนาะ ก็เอาเป็นพิธีไง
สองพันเลยเหรอ
มันไม่เยอะไปใช่ไหมอ่ะ
เยอะสิเยอะมากด้วย
อะไรกันอะพัดนี่ฉันกำลังจะแต่งงานนะเงินแค่สองพันอะเธอถึงกับไม่อยากควักออกมาเลยเหรอ
ไม่อ่ะ เธอลองคิดดูนะพวกเราก็เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเฉยๆอ่ะแล้วเธอเองก็ไม่อยากให้ฉันไปร่วมงานด้วยจริงๆสักหน่อย แล้วทำไมฉันต้องใส่ซองให้เธอไปด้วยล่ะ
นี่พัดเราเองก็โตๆกันแล้วนะถึงพวกเราจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันอะเธอก็ควรที่จะยินดีกับฉันหน่อยปะคนอื่นเขายังไม่คิดแบบเธอเลยอะ
ปกติเวลาทำงานอะเราเองก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำแต่พออยากได้เงินอะก็เอาคำว่าเพื่อนร่วมงานมาอ้างเชียวนะ
นั่นสิมารับบริจาคเป็นมูลนิธิเลยอ่ะ
นี่พูดจาให้มันดีๆหน่อยแล้วบริจาคอะไรกันฉันไม่ใช่ขอทานนะเว้ย
นี่เมย์ ถ้าแกไม่มีปัญญาจะจัดงานแต่งอะแกก็อย่าแต่งเลยดีกว่า มันดูเหมือนพวก หิวเงินจนตัวสั่น
เสียงดังเอะอะอะไรกันอะดังไปถึงห้องทำงานฉันเลย
อ้าวสวัสดีค่ะคุณซินคือว่าวันที่หนึ่งเดือนหน้าค่ะฉันจะแต่งงานแล้วอะค่ะเรียนเชิญคุณซินมาร่วมงานด้วยนะคะ
ฉันคงไม่ว่างไปอะแต่เดี๋ยวยังไงฉันฝากซองไปให้นะ
อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะคุณซินคุณซินเนี่ยช่างใจดีจังเลยนะคะไม่เหมือนกับใครบางคนแถวนี้
ดูสิ ยิ้มจนปากฉีกจะถึงหูอยู่ละ คุณซีนเอ่ยปากว่าจะใส่ซองเยอะขนาดนี้เนี่ยไอ้พวกเราเองก็ไม่น่าจะรอดหรอกแก
ฉันไม่มีทางใส่ซองให้มันหรอกเอาเงินที่ใส่ซองนะไปซื้ออาหารเลี้ยงหมาจรจัดยังดีกว่าอีก
เออเมฉันไปงานแต่งเธอไม่ได้ก็จริงอะแต่ไหนๆเธอก็เชิญเพื่อนร่วมงานทุกคนแล้วอะ งั้นฉันอนุญาตให้ทุกคนลาหยุดได้สามวันละกันทุกคนจะได้ไปงานแต่งเธอได้ไงแล้วงานเธออะก็จะได้คึกคักหน่อยไง อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่าที่พักและค่าเดินทางของทุกคนที่ไปร่วมงานอะเธอก็ช่วยจัดการให้เรียบร้อยหน่อยนะเธอคงไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
เออไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะคุณซินเออแต่ว่าจะให้ทุกคนหยุดงานแล้วมาร่วมงานแต่งของดิฉันน่ะดิฉันคิดว่ามันจะเห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยอะค่ะแล้วทุกคนก็อวยพรดิฉันหมดแล้วด้วยอะ ฉันขอรับแค่คำอวยพรแล้วกันเนาะเออไม่ต้องใส่ซองให้ฉันหรอก <laughs> ขอบคุณนะทุกคน
โอเคงั้นก็ตามนั้นละกันยังไงก็ยินดีด้วยนะ